สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวของชิ้นใหม่ที่เพิ่งได้รับมาจากเว็บไซต์ เป็น น้ำพุพลังงานโซล่าเซลล์นะครับ นี่แกะกล่องดูละ ในกล่องก็จะมีอยู่นี่นะฮะ นี่เป็นหัว ปรับหัว ให้น้ำพุเป็นแบบต่างๆ นี่เป็นตัว น้ำพุโซล่าเซลล์เป็นพลังงานโซล่าเซลล์ครับ แล้วก็จะมีคู่มือ หนึ่งอัน นี่ฮะ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ครับ นี่เป็นฟองน้ำนิ่มๆ ข้างๆเป็นพลาสติกแข็ง พลาสติกแข็ง ตรงนี้จะมี แผ่นพลาสติกบางๆปิดอยู่นะฮะ นี่เป็นตัว ผมเคยสั่งมาแล้วอันนึง แต่ว่าอันที่แล้วพอลองลอยแป๊บเดียวแล้วมันก็เสีย มันก็ไม่ทำงานอีกเลย เพราะว่าผมเอาไปใส่แบบเนี้ย จุ่มน้ำเลย มันก็ทำงานอยู่แป๊บเดียวแล้วก็มันก็เสียเลย อันนี้ลองสั่งมาใหม่ครับ หลังจากที่ ต้องเอาไอ้นี้ใส่นี้ก่อนนะครับ เอาตัวปั๊มใส่กับตัวท่อนี้ก่อน แล้วค่อยไปลองลอยน้ำนะมาเดี๋ยวมาลองดู ผมจะเอาไปไว้ใช้กับ สระน้ำที่สวน เพราะว่าที่สวนไม่มีไฟฟ้า แล้วก็แบบนี้คือปล่อยทิ้งไว้ได้เลย ราคาซื้อมา151 บาท รวมค่าส่งแล้วเป็น188 บาท ชิ้นนี้คือ188 บาทครับ ผมมา ลองลอยน้ำดู อันนี้ก็จะเป็นหัวต่อนะฮะ พอโดนแดดก็จะเริ่มทำงาน เดี๋ยวเรามาลองต่อหัวกันดูนะครับ อยากจะให้ ที่สวนมันมีน้ำพุสวยๆฮะ แล้วก็เพิ่มออกซิเจนให้น้ำให้สิ่งมีชีวิตในน้ำด้วย แดดมันยังไม่ค่อยแรงครับ แดดมันเบา เดี๋ยวรอแดดก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวลองวาง เสียงมันเริ่มทำงานแล้วฮะ เดี๋ยวลองวางดูนะครับ นี่ <laughs> ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหัวนึงว่ามันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวมาลองหัวนี้บ้าง นี่ วิธีจุ่มนะฮะให้จุ่มลงไปทั้งตัวก่อน อ๋อนี่อันนี้ก็สวยฮะ โอ้ดีมากเลยนะฮะ ยุคนี้เป็นยุคที่ต้อง อยู่กับพลังงานโซลาร์เซลล์ละผมคิดว่า แล้วมันเข้ากับเมืองไทยมากนะฮะ เมืองไทยนี่รวยแดดมาก เฮ้ย work ครับทำงานดีเลย โอเคเดี๋ยวตอนเย็น จะไปลองใส่ที่สวน อ๋อพอดีผม ทำแบบนี้มาเพิ่มเติมเพราะว่าสังเกตว่าเนี่ยพอมันไปติดขอบละแต่ถ้าเป็นที่สวนเป็นบ่อดินเนี่ยมันจะมีฝุ่นมีตะไคร่มีอะไรผมเลยทำแบบนี้มา เอาตัว ลวดอลูมิเนียมแล้วก็ ต่อกับ แผ่นยางให้มันลอยเดี๋ยวผมจะไปมาเสียบเข้าแบบเนี้ยเพื่อกันไม่ให้มันติดกับขอบน้ำ ให้มันพยายามอยู่กลางๆ เหมือนให้เป็นเหมือนขาแมงมุมให้มันออกข้างๆมาให้มัน ไม่ให้มันมาติดขอบสระเพราะว่าขอบสระมันจะมีพวกเศษ ฝุ่นเศษผงเศษตะไคร่เศษ อะไรเยอะ โอเคครับเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวไปลองให้ดูอีกทีนะครับขอบคุณครับ พอไม่มีแดดมันก็ เงียบเลย อันนี้ผมไป modify ตัวหัวที่ รีดน้ำออกนะฮะเพราะว่า ถ้าแบบเพราะว่าผมอยากให้มันสูงๆเพราะว่ามันจะได้ ตกลงน้ำมันก็จะได้เป็นออกซิเจนออกเป็นน้ำมันเคลื่อนไหวเยอะขึ้น ผมก็อันที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็นแบบมีรูเยอะๆผมก็ เอากาวร้อนหยอดเป็นบางรู ให้มันเหลืออยู่แค่4รูมันก็จะน้ำก็จะสูงขึ้นรีดน้ำ ก็ น่าพอใจสำหรับผมนะเพราะว่าผมอยากให้มันสูงๆมันจะสวยดี ครับ ครับ ก็มาลองดูอีกทีครับเมื่อวานตอนเย็นผมเอามา ปล่อยแล้วพอดีมันแสงแดดมันไม่มีเครื่องมันเลยไม่ทำงาน เดี๋ยววันนี้มาลองดูอีกทีครับว่ามันจะ น้องน้ำพุจะ ทำงานหรือเปล่าดูว่าจะนิ่งสงบ เดี๋ยวบอกนะ ปล่อยไว้กันมาแล้ว เงียบเลยโอ้น้องน้ำพุอยู่ในร่มเดี๋ยวลองเขี่ยวไป ทำงาน <laughs> น้องน้ำพุก็แอบทำงานอยู่นะครับ ก็ใช้ได้นะฮะ ผมทำขาแยกออกมา4ขา เป็นขาแบบแมงมุม มันจะได้ไม่ไปชนนู่นนี้ เดี๋ยวมาดูภาพกว้างๆกันครับ โดนน้ำน้องก็เริ่มทำงานแล้ว เดี๋ยวลองเอามาปล่อย นี่ผมทำ ขาเพิ่มออกมาเอง ก็ ถือว่าตอบโจทย์ครับสำหรับ น้ำพุพลังงานแสงอาทิตย์เครื่องเล็กๆสำหรับ แนวบ้านสวนที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ บ่อนี้ก็เพิ่งขุดได้ประมาณเกือบปีแล้วฮะแต่ว่าน้ำก็ยังขุ่น อันนี้ก็จะมาให้มันมีความเคลื่อนไหว ในบ่อน้ำบ้าง ดีกว่าจะต้องทิ้งให้มันนิ่งๆเลย ผมคิดว่ามันจะทำให้สภาพน้ำมันจะดีขึ้นกว่าที่ไม่มีเลยนะฮะ โอเค พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงาน อนาคต ของ จากนี้ไป ครับ ก็ ลองดูกันนะครับ พลังงานโซล่าเซลล์ สวัสดีครับ